ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอก พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นของกรุงเทพมหานคร ที่ตั้งอยู่ใจกลางเขตบางรัก เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง ที่บอกเล่าเรื่องราวของวิถีชีวิตชาวกรุงเทพในยุคก่อน ผ่านบ้านไม้เก่าร่มรื่น และของใช้ในชีวิตประจำวันในช่วงก่อนปี พศ สองพันห้าร้อย วันนี้สองพี่น้องตัวน้อยกำลังออกสำรวจโลกในอดีต ด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็น และหัวใจที่เปิดรับทุกอย่างรอบตัว ตู้เย็นที่ไม่มีไฟฟ้า เตียงไม้แท้ที่ไม่มีสปริง หรือวิทยุเครื่องใหญ่ที่ต้องหมุนหาคลื่นด้วยมือ ทุกอย่างคือเรื่องแปลกใหม่สำหรับเด็กๆ แต่สำหรับผู้ใหญ่ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำที่ชัดเจนเสมอ คุณป้าเจ้าหน้าที่ใจดีพาเด็กๆเดินชมไปทีละห้อง พร้อมเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ทั้งเรื่องการใช้ชีวิตในอดีต และการแบ่งหน้าที่ในครอบครัวไทย ภายในบริเวณประกอบด้วยบ้านไม้สามหลัง ร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่ และเงาสะท้อนอดีตที่ยังไม่เลือนหาย เสียงหัวเราะเบาๆกลายเป็นดนตรีประกอบของทริปนี้ ทุกซอกทุกมุมล้วนเต็มไปด้วยเรื่องเล่า ที่แค่ได้ยินก็เหมือนได้ก้าวข้ามเวลา หนึ่งวันในพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอก คือหนึ่งบทเรียนที่ไม่มีในห้องเรียน และคือหนึ่งความทรงจำที่จะอยู่ในใจเด็กๆไปอีกนาน